ช่างทูช่างทูวิถีช่างทู หากินไปเรื่อย ประหยัดค่ากับข้าว โสด หนักค่าเบียร์ ทุนค่ากับข้าวหน่อย นี่ ฟาวครับฟาวครับเหงื่อเหยื่อยังไม่หมดเลย เอาใหม่เอาใหม่อีกที ลองใหม่ลองใหม่ครับ ตุ๋ม หากินง่ายครับนี่ครับ มีมีตะข่ายแล้วมีเหยื่อ เป็นไงเป็นไง นี่เหยื่อขนมปังนี่ก็ซื้อมายี่สิบบาทตะข่ายก็ยี่สิบบาท เป็นไง โยนไปหลอกให้มันมาตอดหลอกให้มันมาตอดเหยื่อ แล้วตะข่ายก็ปลิวไหวอยู่ในน้ำ แล้วก็ติดตะข่ายขึ้นมา แม่หัวคิดมันดีจริงๆไอ้คนนี้ เป็นไง มีผลงานบ้างแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีผลงานบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจะมีผลงานต่อเนื่องไหมเดี๋ยวคอยดู มาลองดูครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
หนัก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 ว้าวผลงานผลงานผลงาน
น่าจะมีผลงานนะครับขาวขึ้นมาแล้ว
สองอ่ะสองอ่ะ
นี่เป็นไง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 
ว่าอยู่
ได้อยู่นะครับ
สวยสวยสวย
หนุ่มโสดหนุ่มโสดอยู่ง่ายกินง่ายอยู่คนเดียว โอ้ยตามติดชีวิตหนุ่มโสดหนุ่มทรูนะครับผม แน่นอนจริงๆไอ้คนนี้ เอาเอาครับผม งั้นจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันได้เห็นผลงานกันแล้ววันนี้ สงสัยจะกลับไปเมาอยู่คนเดียวอ่ะสู้สู้ สู้ๆสิ